สวัสดีนะครับนะฮะก็KRIT Garage นะครับวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูโปรโมชั่นพิเศษนะครับล้อแท้ยางใหม่สตัดนะครับท่อไอเสียระบบเบรกนะครับดูว่าตอนนี้มีสินค้าตัวไหนที่น่าสนใจ แล้วก็ราคาโปรตัวไหนบ้างนะครับเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับนะครับก็นี่ฮะชั้น สิบห้า นะครับล้อแท้มีอยู่โอ้เกือบ ห้าสิบ ลายเลยนะครับขอบ สิบห้า นะฮะ KONIG ENKEI Tuning ADVANTI นะครับตั้งแต่ล้อของใหม่ชุดละ หมื่นหกพัน นะครับล้อญี่ปุ่นมือ สอง ก็มีนะฮะ WWORK นะครับ ADVAN Kit Racing นะฮะ ENKEI Made in Japan นะครับหรือ BBS เราก็มีนะครับอย่างพวกนี้เนี่ยล้อยางนะครับก็อยู่ที่ สามหมื่นกว่าบาทเองนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นโซนฝั่งนี้นะฮะ KONIG ENKEI Tuning ADVANTI นะครับตัวนี้เป็นล้อใหม่เลยนะครับ ENKEI ผลิตให้ล้อแท้นะครับโลนะครับล้อยางสตัดนะครับอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน เท่านั้นนะครับได้ล้อนะครับ KONIG นะฮะรวมถึงยาง Nexen โช้คสตัด Silver ราคานี้พร้อมน็อต เอ็ม วัน เลยนะครับจบที่ สี่หมื่นสี่พัน เท่านั้นนะครับราคาพิเศษเลยใส่เซ็ตนะครับหลังกันขายยาวๆนะฮะดูแลสวิตยาวๆครับคาร์สี่เนี่ยใส่ได้หลายรุ่นเลยสำหรับบางคนที่ชอบล้อยางให้มันนุ่มๆหน่อยนะฮะไม่ต้องใหญ่มากนะครับแล้วก็บางคนไม่อยากโหลดก็เลือกเป็นที่ สิบเจ็ด ก็ใช้ได้เลยนะครับใส่ Camry ก็ได้ฮะ เอฟ เค เอฟ อี ได้หมดเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบโหลดเยอะนะฮะอยากให้รถสูงๆล้อเบารูดสบายแนะนำชั้นนี้เลยนะครับล้อแท้ KONIG ENKEI Tuning นะครับราคาล้อพร้อมยางเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่น กว่าเท่านั้นเองนะครับได้ยาง Pirelli เลยนะฮะรวมถึงตัวยาง Falken Nexen ด้วยเช่นกันนะครับ ในส่วนนี้นะครับเป็นส่วนของเจ้า หก รูนะครับใส่ Fortuner นะครับ Mu X นะครับ Everest นะครับล้อยาง สิบแปด ราคาโปรเริ่มต้นแค่ สามร้อยเก้าสิบเก้าเท่านั้นเองนะครับนี่ฮะราคานะครับ ENKEI Tuning นะครับรุ่น เอฟ จี ศูนย์หนึ่ง นะครับล้อฟอร์มนะครับตัวนี้จัดโปรล้อยางสตัดนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่าๆเท่านั้นเองนะครับได้ล้อยางสตัดเลยนะครับในส่วนของโซนล้อ สิบเก้า ยี่สิบ ก็มีให้เลือกหลายลายนะครับเป็นตัวนะฮะ ENKEI Tuning Lowenhart นะครับ ADVANTI นะครับ YOKOHAMA ก็มีให้เลือกหลายลายเลยนะครับสำหรับ Alphard นะครับ Vellfire Tesla นะครับหรือ Accord Camry ที่ใครอยากได้ล้อยางใหญ่นะครับเราก็มีให้เลือกเช่นกันนะครับสี Silver สีดำนะครับขอบเงานะฮะล้อเบามีให้เลือกครบๆเลยนะครับตัวนี้ราคานะครับล้อเปล่าอยู่ที่เริ่มต้นที่ สามหมื่น กว่า สี่หมื่น กว่าเพียบๆเลย จนถึงชุดละแสนนิดๆนะครับส่วนราคาโปรพร้อมยางก็มีให้เลือกเช่นกันนะครับอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยที่กำลังขายเป็น เอ บี เอส นะครับล้อพร้อมยางมิชลินนะครับไม่ใช่สีเลยนะราคาที่แสนสามเท่านั้นเองนะครับในโซนนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของล้อนะล้อใหม่WEDSSPORT นะครับ สี่หมื่น กว่าเท่านั้นนะครับล้อยางอยู่ที่ ห้าหมื่น ปลายนะครับหรือใครชอบล้อแบรนด์ญี่ปุ่นนะฮะเราก็จะแนะนำ ENKEI นะครับล้อแท้ยางใหม่นะครับชุดนี้จบ เจ็ดหมื่น กว่าได้ล้อของยางใหม่เลยนะครับหรือนะฮะบางคนอยากได้สตาร์ทชุดใหญ่ราคาเราลงชัดเจนเลยนะครับ ENKEI ไอ ศูนย์ ห้า อาร์ อาร์ นะพร้อมโช้ค H Drive ยาง Hankook นะครับ บี สิบสอง สองสามห้า นะครับรวมถึงน็อตนะครับจบที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทล้อแท้ยางใหม่สตัดคุณภาพราคานี้รับเทิร์นด้วยนะครับราคานี้จบๆเลยนะฮะ